เชิญดูหนูดี สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้ร้านเจดีเปิดแล้วค่ะ
เย้ วันนี้นะเจดีกับแม่แพรนะคะ ก็จะมาเปิดร้านส้มตำกันเลย ดูสิ <laughs> เยอะมากเลยนะ
มีทั้งปูมีทั้งผัก
เนาะ มีปู มีผัก มีกุ้ง
มีปลาหมึ
มีปลาหมึกด้วยนะ
ก
โอ้โห
มี กระเทียม
<laughs> โอ๊ยแต่ไม่เห็นมีลูกค้าเลยอ่ะเจดี เจดีเรียกลูกค้าหน่อยสิ
ลูกค้า ลูกค้า มาเร็วค่ะ ลูกค้า ลูกค้า
มีใคร
สั่งส้มตำไทยใส่กุ้งปลาหมึกหน่อยค่ะ
อุ้ยมีคนสั่งส้มตำไทยใส่กุ้งปลาหมึกโอเคงั้นเดี๋ยวน้องหนูดีเป็นคนตำนะ
โอเค โอเค
โอเค
โอเค
อ้าว เริ่มจากส้มตำไทย
อ้อย
ใส่กระเทียม
หนูตักหน่อยค่ะ
อ่ะหนูตักหนูตักกระเทียม อีกนิดนึงอีกนิดนึง โอเค อ่ะตำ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 เผ็ดไหมคะลูกค้าดีๆถามเร็ว
เผ็ดๆเลยค่ะ
เผ็ดเผ็ดเลยนะ โอ้โห
เผ็ดเหรอคะ
ค่ะ
เผ็ดเผ็ดโอ้ตำตำตำโอ้โหตำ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 กระเทียมให้มันให้มันแหลกก่อน
อ๋อ
ตำแม่ตำ โอเค
ให้คุณแม่ให้หนูตามหน่อย
อ้าว ได้แล้วได้แล้วใส่พริกใส่พริก
แล้วแล้ว เล็บ
เอาอีกเอาอีกลูกค้าบอกเผ็ดเผ็ดอะ
เผ็ดๆนะคะ
อีกอีกนิดนึงอีกนิดนึงโอ้ยเอาให้แซ่บไปเลย โอ้ยน้อยไปน้อยไปอีกนิดนึงอีกนิดนึง ชึบชึบโอ้โห
พอแล้วให้หนูตามหน่อย
โอเค ขั้นตอนต่อไปก็ใส่ถั่วนะ
โอ้
โอ้ นี่ วืบ อันนี้ทิ้งก่อน ใส่ถั่วอ่ะเจดีตามเลยเจดีเป็นคนตำ ใส่ถั่วลงไป อ๋อระวังกระเด็น ลูกค้ารอสักครู่นะคะ มีถั่วมีถั่ว มีมะเขือเทศเอามะเขือเทศก่อนมะเขือเทศเจดีตำเร็วโอ้โห ตำไทยเนี่ย ระวังกระเด็นโดนหน้าแม่ อืม สุดยอดสุดยอดสุดยอด ว้ายกระเด็น ระวังเข้าตา แม่ขอเติมพริกนิดนึงนะเพราะว่ายายหนาชอบกินพริก พริกหน่อยขอพริกหน่อย อืม สุดยอดสุดยอด
ผักอ่ะ
ต่อไปเราก็ปรุงกันก่อนนะตำไทยใส่ใส่ปูไหมคะ
ไปค่ะ
ใส่ปูด้วยนะโอ้ยนี่ปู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  แม่แกะปู นี่ น่ากินอ่ะเอาหลุด โอ้ยดูดิปู ใส่ปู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 อุ้ยใส่ปูใส่ปู อืม ตำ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 ปรุงรสก่อนเลยเนาะ
อือฮึ เราพริกเยอะเกินไปไหมคะ
ใช่ น้ำปลานิดนึง น้ำปลาประมาณหนึ่งช้อนนะ
เท
โอ้ยตำไทยนี่มันต้องออกเผ็ดหวานใช่ไหม ใส่น้ำตาลปี๊บ
น่าจะดูอร่อยแน่นอน
อร่อยแน่นอนเพราะว่าร้านเจดีนี่อร่อยแน่นอน น้ำตาลปี๊บ แล้วก็มะนาว
โอ้โห
มะนาวมะนาว
เอ้ย น่าจะแซ่บอร่อย
ใส่ <laughs> ลูกค้ามีใครจะมาร้านเจดีอีกไหมคะ โอ้ย
ไอ้ตำตำไปเต้นไปสิ
ตำตำตำตุ้ง
ตุ้ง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 
นี่ที่สำคัญเนี่ยขาดไม่ได้เลยเราต้องใส่ผงวิเศษไปนิดนึง ผงวิเศษผงวิเศษโอเคโอ้โห
โอ้นั่นไม่นิดนะ
เยอะไหม <laughs> ผงวิเศษผงวิเศษอืมเรียบร้อยมานัวยังนัวยัง
นั่นไม่นิดนะ
มาเดี๋ยวคุณแม่ทำให้นัวนี่เจดีเจดีเห็นถั่วไหม ถั่วเนอะถั่ว
เห็น
เอาถั่วมาใส่หน่อย
โอ้ยไม่อยากหยิบอะ
ไม่อยากกิน
เออ
ไม่ใช่ถั่วคั่วสิ <laughs> ตึงโป๊ะเอามาใส่มาช้อนหนึ่ง
ใส่มาช้อนหนึ่ง
อีกนิดนึงโอ้ยเจ๊ทำไมขี้งกจังเลยลูกค้าคนนี้ โอเคโอเคโอ้โหได้แล้วได้แล้วได้แล้ว น่าจะนัวน่าจะนัวน่าจะนัว
น่าจะอร่อยอะขอตามหน่อย
เดี๋ยว แล้วก็ใส่มะละกอนะ ปึ๊บ ปึ๊บนิดนึงอีกนิดนึง โอ้ยอ่ะคลุกเอาคลุกเจดีคลุก
อือ
นี่เดี๋ยวมันจะเฉา ใส่กุ้งไก่กุ้งหนึ่งตัวสองตัว สามตัว สี่ตัว
พอแล้วค่ะพอ
ห้าตัว
โอ้โห
โอ้โห
นี่มันครกแล้วเท่าไหร่เนี่ย
นี่ ปลาหมึกด้วยปลาหมึกด้วย ปลาหมึกปลาหมึกปลาหมึก อืมปลาหมึกปลาหมึกปลาหมึกอืม
บีบมะนาวไปยังเนี่ย
บีบไปแล้วบีบไปแล้วเดี๋ยวลองชิมก่อน มาได้แล้วเจดี นี่คุก
บอกลูกค้ารอยังรอแป๊บหนึ่งนะคะ
ใส่อีกไหมคะ
พอแล้ว
อีกเงี้ยมาใส่อีก
อุ้ยน่ากินอ่ะ ลองชิม ให้ลูกค้ามาชิมสิ
ได้เลยค่ะไม่เป็นไรค่ะ ถ้าแพนอร่อย
มา
แม่ค้าว่าอร่อยลูกค้าว่าอร่อย
ขาดอะไรไหม
ขาด ขาดเค็มนิดนึงใช่ใช่ ขอเค็มกับเปรี้ยวนิดนึง เหมือนเครื่องมันเยอะอ่ะ เค็มนิดนึงเปรี้ยวอีกนิดนึง ชอบเผ็ด ขอพริกอีกนิดนึง โอเค
โอ้ยน่าจะ
พอแล้วโอ้ย น่าจะเรียบร้อยแล้วนะอ่ะเอาจานมาเจ๊ดีเดี๋ยวเราจัดจานก่อน อย่าเพิ่ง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 นี่เอาผักอันนี้มาผักอันนี้ผักอันนี้
ไม่หยิบอ่ะ
เอาผักยังไม่หยิบเลยผักไม่ใช่งูลูก
เอาถือจานให้คุณแม่ถือโชว์กล้อง โอ้โหเด็กๆดูนะเจ๊ดีจะ
โอ้โหหนักจังเลยอะคะ
หนัก <laughs> จัดจานจัดจานจัดจาน หืม
โอ้โห
น่ากินอ่ะ ขอ
คุณจำกินได้ไง
<laughs> มาแล้วมาแล้ว
ให้หนูตักได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
คุณแม่ถือให้หน่อยค่ะ
โอเคอ่ะ เอาเลย
ตัก
อย่ากระเด็กเข้าหน้าแม่โอ้โห วันไหนเสร็จเบาตักดีๆตักดีๆโอ้ยอย่าเคาะอย่าเคาะ
เอ๊ะ
ตักดีๆตักดีๆโอ้โห
เอ๊ะ น่าจะดูอร่อย
ดีๆหน่อยดีๆหน่อย ปั๊ม โอ้โห้
โอ ย
นี่ได้แล้วน้องดีเอาถั่วโรยนิดนึงเอาถั่วโรยเอาถั่วโรยตักถั่วมาเลย ปิ้งโอ้โห้
โอ ย
เสร็จแล้วนะเด็กๆตำไทยโอ้โห
ตำไทยใส่กุ้งใส่ปลาหมึกนะ
สุดยอดเลย
โอ้โหจากฝีมือของร้านเจดี
เจด
ี
เอาได้แล้วค่ะลูกค้าเจดีเสิร์ฟลูกค้าค่ะ
ลูกค้า
โอ้ยเดี๋ยวให้ลูกค้าลองชิมตำไทยก่อนนะคะ เด็กๆดู เป็นไงเป็นไงเป็นไง
อืม เหมือนกินร้านเลยอ่ะ
จริงเหรอโอ้ยอร่อยมากอร่อยมาก
อืม
สุดยอดตำไทย
ร้านเจดี มีใครอยากเอาส้มตำบ้างคะ
มีใครเอาอีกไหมคะเอาตำอะไรคะ
ค่ะ เอาตำป่าค่ะ
ตำป่าค่ะโอเคเผ็ดไหมคะ
เอาเผ็ดกลางค่ะ
เผ็ดกลางๆนะโอเคใส่ใส่กระเทียมก่อนเหมือนเดิมถั่วไม่ต้องหรอกกระเทียม
โอเค
พอแล้วค่ะโอเคตำกระเทียม
ให้หนูตามได้ไหม
ตำเลยตำเลย โอ้ยเจ๊ดีเอาเลยตำตำตำ ตุ้มตุ้มตุ้มโอ้โหโอ้โห ต้องเต้นด้วยต้องเต้นด้วย อือหือ งำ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 ได้ยังได้ยัง
น่าจะได้แล้วนะคะ
โอเค นี่ตำป่าเราจะใส่พริกพริกแห้งแทนนะโอ้ยประมาณนี้นะลูกค้าบอกเผ็ดกลาง อ่าเจ๊ดีใส่ปูนะคะ ระวังเข้าตานะเจ๊ดี อืมใส่ปูใส่ปู อืม โอ้ยน่ากินน่ากินน่ากิน อืม นี่มะกอกนะ
โอ้
โอ้โห
มะกอก
มะกอกมะกอก อืมเอ้าตายแล้วตกไป มะกอกนะ
มะกอกหล่นไปอันหนึ่งอ่ะ
อืม ได้แล้วผิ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 ว โอเคใส่ไปเลยอ่ะต่อไปโหตำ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  แล้วเราก็จะปรุงรสกันก่อนนะ โอเคเริ่มจากน้ำปลานะ น้ำปลาหนึ่งช้อนค่ะ
ไปค่ะ
นี่ นี่น้ำตาลปี๊บ
โอ้โห
น้ำตาล
น้ำตาลปี๊บ
ตาลปี๊บ หน่อย เพิ่มความแซ่บ
นึงเหรอ อ๋อ
น้ำตาลปี๊บ
อืม
โอเคนี่สูตรเด็ดของเราน้ำปลาร้าค่ะ
โอเค
ปลาร้าปลาร้าอืม
โอ้ น้ำปลาร้าพอพอพอค่ะ
โอ้ยปลาร้าปลาร้านัวๆปลาร้า มะนาวค่ะมะนาวสักสี่ซี่เนาะ อื
โอ้ย
มใส่ไปหนึ่ง
โอ้ย
<laughs> เกือบโดนหน้า มะนาวโอ้ยต้องเปรี้ยวหน่อยถึงจะอร่อย
ทำไมอันนี้ตกอ่ะ
ใส่ลงไปด้วยค่ะเพื่อความสวยงาม อืม อืมดูแบบนัวมากเลยอะ
ไม่ต้องใส่ค่ะคุณแม่
ระวังนัวมากอ่ะดีๆตามไปเดี๋ยวคุณแม่จะเติมเครื่องให้นะ นี่เราใส่ นี่ค่ะสตอค่ะ โอ้ยหน่อไม้ดองค่ะ
โอ้โห
โอ้โห หน่อไม้ดอง สุดยอดสุดยอดนี่ยังไม่หมดยังไม่หมด นี่ สุดยอดแห่งการทำ นี่ค่ะผักชี
โอ้โห
ผักชีลาว หืม โอ้ยดีๆเบาๆกระเด็น เออ ผักชีลาวเอ้ยอันนี้เขาเรียกว่าใบอะไรอ่ะ อันนี้ผักชีลาวแล้วอันนั้นอะไรอ่ะ ผักชีฝรั่ง
เออ
อ่าผักชีลาว อืมน่ากินอ่ะ
นานีนค่ะ
อืม
ดูสิ
ดูสิผักชีลาวผักชีลาว ชะอมค่ะชะอม
โอ้โหชะอม
อืมบอกเลยว่าจานนี้สุดยอด แห่งความแซ่บ เราก็จะใส่เส้นมะละกอหน่อยนะคะ ไม่เยอะมาก
เอานี้เหรอ
โอเค ดีๆคลุกลูกอย่าตำมากเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันแฉะ อืม อืมอืมอ่ะต่อด้วยนะคะ ปลาหมึกหน่อยค่ะปลาหมึก อืมปลาหมึกปลาหมึก ปลาหมึก
โอ้
นี
น่าอร่อ่ย
กุ้งสดกุ้งสด
โอ้โห กุ้งสด กินได้ไหมเนี่ย
กินได้โอ้ยน่ากินอ่ะ อืม กุ้งสุกนิดนึงสองตัวพอ เงียวเงียวเอาสามตัวแล้วกันเงียว <laughs> โอเค มา
อืม
อืมดูมันจะแซ่บมากเลยนะ
พอเสร็จแล้วเราเราโรยด้วยพริกแห้งเหมือนเดิม
อืมเดี๋ยวลองขอลองชิมก่อน ชิม
ตื่นเต้นอ่ะ
อืม
อ่ะให้หนูตำหน่อยให้หนูตำหน่อย
อร่อย แบบไม่เผ็ดมากกำลังดีเนาะไม่ต้องเผ็ดมากกำลังดีเลยอ่ะเดี๋ยวแม่จัดจานก่อน
อืม
นี่นะ โอ้ยเสร็จแล้วนะเดี๋ยวเราจะมาตักกัน
เอ้
เฮ้ยเบาๆกระเด็นเข้าหน้าโอ้โห
ย ว้าว
กุ้งโอ้ยตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
อืม
โอ้โหปลาหมึกโอ้โหนี่นะอืม อืมกุ้งปลาหมึก โอ้ตัวใหญ่ๆเลยอ่ะ กุ้งตัวใหญ่ๆเลยอะ โอ้ย กินกับถั่วพูนะ สุดยอดสุดยอด เอาเติมพริกเข้าไป <laughs> มีการเติมพริกด้วย โอ้ยพอแล้วเจดีเดี๋ยวเผ็ด ได้แล้วแล้วนะคะตำป่าของเราโอ้ยเจดีดูสิ สุดยอดไหม
ไม่อยาก
ดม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 
โอ้ย
<laughs> เอาเรียกเลย
เกือบเป็นลม
นะ
นึกเกือบเป็นลม
เกือบเป็นลม
อ่านี่ให้คุณพ่อลองชิมก่อนเลย
แต่ให้พ่อลองชิมนะ
มีใครเอาอีกบ้างคะ
เอาค่ะ
ตำอะไรถามสิ
ตามอะไรคะ
เอาตำขนมจีนค่ะ
ใส่ปลาร้าด้วยไหมคะ
ใส่ค่ะ
โอ้
โอเคค่ะ
ได้เลยได้เลยอ้าวกระเทียมแล้วค่ะ อืมพอแล้วพอแล้ว เอา แม่ใส่ เขาบอกว่าเวลาตำเนี่ยต้องตำเสียงดังๆ ต้องตำดังๆโอ้โห
น่าจะดังเกินไปนะคะ ดังเกินไป
เดี๋ยวตำขนมจีนเนี่ยเราจะใส่พริกผสมนะใส่พริกแห้งหนึ่งช้อน
แล้วก็
ใส่พริกสด
หนึ่งช้อน
โอ้น้อยไปน้อยไปอีกนิดนึง
พอ
อืมโอเค
พอพอพอเดี๋ยวเผ็ดเกินไปค่ะ
นี่ เผ็ดน้อยเผ็ดน้อย ใส่ปูนะคะ ปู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  ตำตำตำ อุ้ย ลืมบอกตำเมื่อกี้ตำป่าลืมใส่ผงชูรส
อร่อยแล้วนะ อร่อยแล้วนะ
เออโอ้โหลูกค้าบอกอร่อยไม่เป็นไรโอ้โหตำไปตำไป โอเค แม่ปรุงก่อนนะ น้ำปลานะคะหนึ่งค่ะ ปลาร้าค่ะ ปลาร้าโอ้โห น้ำตาล น้ำตาล เงียบ มะนาวค่ะ มะนาว
อย่าปล่อยค่ะ โอ้ยโดนกระเด็น
ว้ายกระเด็นเลยเช็ดเสื้อเช็ดเสื้อเดี๋ยว เอาทิชชู่มาเช็ดอ่ามะนาวเรียบร้อยค่ะ อย่าลืมผงนัวนะคะเมื่อกี้ลืมใส่ค่ะใส่ลงไปเลย โอเค มะละกอนิดหน่อยค่ะ
ใช่เหรอคะ
หอม ใช่ค่ะ นี่ถั่ว
โอ้ย
ระวังนะเจดี ถั่ว
น่าจะดูอร่อยแล้วนะ
อืมอร่อย ทำไมต้องบอกว่ามันน่าจะดูอร่อย มันต้องอร่อยสิ มะกอกนิดนึงค่ะ
อือหือนิดนึงเหรอ
อืม
ห้ามทำร่วงนะคะ
อืมไม่ร่วงนะคะเจ๊ อืมแม่ค้าส้มตำนี้
ห้ามปล่อยทิ้งนะ
อืมใส่ลงไปเลย ไหนอุ้ยระวังระวัง
อือหือ
มา เส้นขนมจีนค่ะ
โอ้โห
โอ้โห
Okay.
ขนมจีนลงไปสองจับ
ข้าวปุ้น
ขอบคุณขอบคุณอ่ะสามจับ
พ่อ
เอออันนี้เป็นตำขนมจีนนะคะ กุ้งสดหน่อยค่ะ เดี๋ยวเลยค่อยทำเกาเหลา กุ้งสดสามตัว อึ๊บ เรียบร้อยโอ้ยเราดีคั่วสิเดี๋ยวมา อืม น่ากินมากเลยอะ ตำขนมจีน แล้วเดี๋ยวเราจะต้องใส่ผักลงไปด้วยนะคะ
โอ้โหผักอยู่ไหนอ่ะ
อืมอืมอืมอยู่นู่นอยู่นู่น
โอ้ เฮ้
ใส่ผักชีลาว
ย ผัก เลย
อร่อยนะมันจะหอมมาก ผักชีลาวผักชีลาวอันนี้เขาเรียกว่าอะไรอะผักชีฝรั่งใช่ไหม อันนั้นลาวอันนี้ฝรั่งใช่ไหม อ่ะผักชีอะไรก็ นั่นแหละผักชีไทยผักชีลาวผักชีฝรั่ง <laughs> ใส่ลงไปใส่ลงไป ใส่ชะอมลงไปด้วยนะมันจะอร่อยมาก เนี่ยชะอมเนี่ยอร่อยมากจริงๆนะไม่น่าเชื่อว่ามันจะอร่อยขนาดนี้ อืม สุดยอด ต่อค่ะ
โอ้โหทั้งกำมือ
ต่อค่ะต่อ
อ๋อ ว้าวหอมจังเลย
หอมจังเลยโอ้โห นัวนัวเลยค่ะ นัวนัว
แล้วเขาหายไปไหนแล้วอะลูกค้า
ลูกค้าไปไหน
ไปเรียกลูกค้าสิไปเรียกลูกค้าสิ
ไหนชิมก่อน
ทำทำไมต้องชิมแต่ขนมจีนด้วยเนี่ย
ชิมว่ารสชาติมันเป็นยังไง
ชิมว่ารสชาติมันจะเป็นยังไง
อืมน้ำลายไหลเลยอ่ะ
ชิมเลยไป
อืม อร่อย
อยากกินไหม
อืมแซ่บมากอันเนี้ย
อยากกินไหม
กำลังพอดีเลย เรียบร้อยเรียบร้อยนี่ดูสิ ดูดีๆทำเสียง
ไหนไหนตาน่ากินทำยังไงนะ ไหนขออีกทีสิ
อืมอันนี้น่ากินมากเลยอ่ะดูสิ เครื่องเยอะเครื่องเยอะ โอ้ยสุดยอดสุดยอด ติ้ง โอ้โห
อยากอยาก
เราดีเรียกลูกค้ามาเอาเร็ว
ลูกค้ามาเอาหน่อยค่ะ ขาขาอยู่ไหนคะ
มีใครเอาอีกไหมคะ
อ่า เอาเกาเหลาทะเลครับที่หนึ่ง
เกาเหลาทะเลโอเคเผ็ดไหม
โอเค
เอาเผ็ดกลางๆครับ
เผ็ดกลางๆใส่ปลาร้าด้วยนะ นี่ใส่กระเทียมเหมือนเดิม เจดีตำ แม่เปิด เราจะผสมพริกสองสูตรนะ พริกแห้ง สด
โอ้
โอ้ยสุดยอด อืมปรุงแล้วนะ เดี๋ยวเสียวเสียว น้ำปลาลูกค้าคนนี้ชอบทานเค็มใช่ไหมคะ เดี๋ยวแม่ค้าจัดให้นะคะเค็มๆเลยค่ะ เธอจะกินเค็มขนาดนี้ไม่ได้
นี่ดูสิค่ะ
โอ
อืม้
ย แม่ค้าทำไปน้ำลายแตกไป แม่ค้าอยากกินเอง อุ้ยน้ำตาลน้อยหน่อยอันนี้
น้อยหน่อยหรอคะ
น้อยหน่อยน้อยหน่อย น่ากินน่ากิน มะนาวค่ะมะนาวมะนาว อันนี้ต้องแบบแซ่บๆอืมใส่ลงไปหนึ่ง
อื ม อืม
อืม อืม อีกอันนึงอีกอันนึง อืมอย่าลืมผงมหัศจรรย์นะคะ เกาเหลาเกาเหลาเกาเหลานี่ใช้ใส่ผักอะไรบ้างคะ เอาสตอไหม
เอาเอา
เอาสตอด้วยนะโอ้ย หน่อไม้เอาไหมคะ หน่อไม้ไม่เอานะ อืมเอาแต่สตอแล้วกันใส่มาให้เลยให้หมด โอเค ปูปูค่ะ เป็นการตำส้มตำที่ มีความผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะเพราะว่า มั่วบ้างอันนั้นไม่ต้องใส่หรอมั้งถั่ว
เอา
ถั่วต้องใส่ไหมใส่แล้วกัน นี่ถั่วมาสองฝักเลย เสียวเสียวเสียว
อืม
น่ากินไหมดี
นะ
อ่ะ
หนูเป็นเด็กอยู่นะคะ
หนูไม่กินเหรอคะ
หนูเป็นเด็กอยู่
เรียบร้อยเดี๋ยวเราจะมาใส่เครื่องทะเลกันนะปลาหมึกปลาหมึก ปลาหมึกปลาหมึกอุ้ยน่ากินน่ากิน
คุณพ่อ จะกินไหมคะ
ปลาหมึก
หมดเลยเหรอ
หมดเลย
กุ้ง
กุ้งค่ะโอ้โห
หมดใช่ไหมคะ
กุ้ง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  กุ้งสดค่ะ
โอ้
โอ้ยได้กินน่ะ นี่ทีเด็ดค่ะปูค่ะ
โอ้ตัวใหญ่จัง
ปูปูปูโอ้ยปู
นี่ตัวใหญ่กว่าตัวเล็กอีกนะอุ๊ยตามไม่ไหวตามไม่ได้ตามไม่ได้
โอ้ย คุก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 เจ๊ดีอย่าตาม
ตาม ตามไม่ได้
เอาคุกเอา
ตามไม่ได้
ยอดมาก นะตอนนี้เราก็เสร็จแล้วนะโอเค
หนูอยากกินจังเลยอ่ะ
ไม่แต่เสร็จ นี่ปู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  ป๊าด้วย ดูหนูดีทำหน้าเลย หนูดีบอกอะไรเนี่ยอืม ดูเจดีตำกระเทียมเลย เม็ดอย่างใหญ่ นี่มันกระเทียมที่มันไม่ได้ผ่านการตำมาเลยเนี่ยอืมโอ้โห เกาเหลาเกาเหลาทะเล ดูแซ่บมาก
โอ้โหจะกินไหวไหมเนี่ยคุณพ่อเนี่ย
โอ้ย
คุณพ่อกินไหวไหมคะ
กิน โอ้ยจานนี้ใหญ่มาก
เว
โอ้
ยเย้
ยดูดิ
ย
ดูกุ้งเนี่ย ตัวใหญ่ตัวใหญ่อือหือสุดยอดสุดยอด โอ้ยเจดีดูสิ สุดยอดเลยเรียกลูกค้าเร็วลูกค้า
ลูกค้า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 
มาเอาได้แล้วค่ะ
มาถามมาเอาได้แล้วค่ะ
เอาไปตั้งก็ไม่ถือก่อน
อุ้ย ลูกค้าชิมเลยนะโอ้ยดูสิดูสิ
โอ้ ฝีมือดีเหรอเนี่ย
ฝีมือหนูดีปลาหมึกปลาหมึก โอ้ยโอ้ยดี อืมเป็นไงรสชาติ
อืม
สุดยอดไหมอืมแซ่บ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 
วันนี้ร้านเจดีก็ปิดแล้วค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ